亲爱的同学早上好 สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนรายวิชาภาษาจีนการเหล่าซือคิงอีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมเราซื้อจะทำการทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนตั้งแต่บทเรียนที่หนึ่งนะครับผมบทเรียนที่สองนะผมสองบทนี้นะครับผมก่อนที่เราจะทำการสอบปลายภาคกันนะครับผมอ่ะเรามาฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนตามเราซื้อเลยนะครับผมยื่อ ยื่อ ยื่อพระอาทิตย์ ต่อมานะครับผม เย่ เย่ เย่พระจันทร์ ต่อมา หยุน หยุน หยุนก้อนเมฆ หยู่ หยู่ หยู่ฝน ต่อมานะครับผม ถู ถู ถูดิน รูปนี้รูปอะไรเอ่ยเด็กๆครับอ่าอันนี้คือรูปภูเขานะครับผม อันนี้คือรูปภูเขานะคำว่าภูเขาภาษาจีนอ่านว่าอย่างไรจำได้หรือเปล่า อ่ะถ้าจำไม่ได้ออกเสียงตามเราชื่อใหม่นะครับผมชาน ชาน ชานภูเขา อ่าชานแปลว่าภูเขานะครับผม ต่อมานะครับเด็กๆครับเรามาสู่เข้าสู่ในบทที่สองนะครับผมบทที่สองเด็กๆอ่านตามเราชื่อเลยนะครับผมออกเสียงตามเราชื่อเลย ชู ชู ชูหนังสือ ต่อมานะครับฉือจื้อ ฉือ จื้อ ฉือจื้อ ฉือจื้อไม้บรรทัด ต่อมาเชียนปี่ เชียน ปี่ เชียนปี่ดินสอ จัวจือ จัว จือ จัวจือ โต๊ะ ต่อมา อีจือ อีจือ อีจือเก้าอี้ อ่าสุดท้ายนะครับผมท้ายสุดอ่าออกเสียงตามเราชื่อชูเปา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 กระเป๋าหนังสืออ่าเก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับผม ทีนี้นะครับผมเด็กๆครับเรามาดูกันต่อในแบบฝึกหัดที่ห้านะครับผมในแบบฝึกหัดที่ห้านะครับก่อนอื่นนะครับผมเหล่าซือเนี่ยจะให้เด็กๆนะครับผมหยิบแบบฝึกหัดที่ห้าแผ่นนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมเมื่อหยิบขึ้นมาแล้วนะครับผมให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ของเด็กๆให้เรียบร้อยเลยนะครับ <coughs> เมื่อเด็กๆนะครับผมเขียนชื่อแล้วก็ชั้นเลขที่ของเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อเลยหยี่หยี่ฝนอ่าหยี่แปลว่าฝนนั่นเองต่อมาคำที่สองในบรรทัดที่สองอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อถูถูดินอ่าเก่งมากๆเลยนะครับผมถูแปลว่าดินนั่นเองอ่ะต่อไปนะครับผมอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่อชูชูชูหนังสืออ่าชูแปลว่าหนังสือต่อมาปี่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 ดินสออ่ะตัวนี้นะครับผมก็คือตัวสุดท้ายนะครับผมอ่ะตัวสุดท้ายย่อมาจากปี่อ่าอีจื้อนะครับผมที่แปลว่าเก้าอี้นั่นเองอ่ะอ่านออกเสียงตามเราชื่ออีอีอีจื้ออีจื้อเก้าอี้อ่าอีจื้อแปลว่าเก้าอี้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาย้อนดูในคำสั่งคำสั่งนะครับผมคำสั่งก็คือจงคัดลายมืออ่าทีนี้นะครับผมคำสั่งของเขาก็คือให้เด็กๆเนี่ยนะครับผมทำการคัดลายมือคำศัพท์ที่เราอ่านออกเสียงไปเลยแต่ละคำแต่ละคำนะครับผมลงไปในช่องว่างเหล่านี้นะครับผมอ่าคัดไปเลยนะครับผมอย่างเช่นคำว่าอยู่ที่แปลว่าฝนก็คัดไปเลยเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเลยนะครับผมห้าคำเดี๋ยวเราซื้อจะสาธิตให้ดูก่อนหนึ่งข้อนะครับผมอ่าเด็กๆตั้งใจดูนะ
我尿床怎么了？我尿床怎么了？你小时候没尿过床吗？他说每天你不需要，我尿了吗？好好，不理你了。我尿床怎么了？你小时候没尿过床吗？
อ่า เด็กๆดูนะครับผม เราคัดแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งข้อ อ่า หนึ่งคำนะครับผม ยาวอย่างนี้นะครับผม ห้า รอบนะครับผม อ่ะ ก็หยี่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 พอต่อมาคำว่าถูกก็เขียนแบบเหมือนเราซื้อเลยก็เป็น ถู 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 ถูแบบนี้นะครับผม อ่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะครับผม ให้เด็กๆเนี่ยทำการถ่ายรูปนะครับผม แล้วส่งมานะครับผมในไลน์ได้เลยนะครับผม เด็กๆทำเสร็จแล้วนะครับผม ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คำนี้นะครับผม ให้ครบเลยนะครับผม อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผม เราซื้อต้องกล่าวคำว่าจ้ายเจียนครับผม ไว้พบกันใหม่เทอมหน้านะครับผม เด็กๆครับ บ๊ายบาย
D J R seven.
我们张起双桨，小船儿吹翻波浪。